แกงพริกปลาสมรมใส่ใบราพี่น้อง ไปเราไปเลยขั้นตอนการทำการผสมเครื่องกันพี่น้อง จัดกันสักเมนูแล้วพี่น้อง มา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 เรามาแกงคั่วพริกปลาสมรมกันพี่น้อง เดี๋ยวใส่ใบรานะ พริกไทยสักครึ่งช้อนโต๊ะ ดีปลีทั้งสดทั้งแห้งตามชอบ ข่าแก่สามแว่น ขมิ้นพี่น้องสักแหง หอมแดงประมาณนี้ หัวเทียม 20 ใบมะกรูดซอยหยิบมือ ไคร้สักต้นกัน ใส่เกลือไปก่อนพอประมาณพี่น้อง บ่าวจะตำแค่พอหยาบๆ นะ เครื่องแกงพริก ทีนี้เราใส่เคยช้อนหนึ่ง อย่าให้เต็มดีพี่น้องนะ แกงพริกเคยไม่ต้องมากพี่น้อง พร้อมแล้ว ใส่น้ำล้างเครื่องให้หอมก่อนพี่น้อง เครื่องพันนี้พาไปแกงพุงปลาหรอยเลยพี่น้องนะ มันหยาบๆ พันนี้ครับ เครื่องบ่าวสุกหอมขึ้นมาแล้วพี่น้อง บ่าวปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาพอหอมพี่น้องนะ อันนี้เป็นหัวข่าอ่อนมีอยู่อิด บ่าวใส่ไปกัน บ่าวใส่ปลาลงเลย อันนี้ปลาหมอ ตัวนี้ปลาดุก บ่าวใส่ทั้งตัวเลยนะพี่น้องนะ อันนี้คือปลากดพี่น้อง ตัวนี้คือปลาแหยง ปลาสมรมพี่น้องเออ เหลือสองตัวนี้เอาไว้ทอดพี่น้อง เกือบลืมไปพี่น้องเออ มีไข่มันเลยนะครับ รสชาติได้แล้วพี่น้องนะ บ่าวมาใส่ใบกรูดฉีก แต่ตามด้วยใบราพี่น้อง หรือว่าใบยี่หร่า อันนี้ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยพี่น้องเออ แต่มันหอมนะ หอมมาก มาทุกคนกินข้าวกับบ่าว แกงพริกพี่น้องเออ วันนี้แกงพริกปลาสมรม หอมฉุยเลยพี่น้อง อ้าย เหนื่อยพี่น้องเออ เที่ยงเลยว่าไอ้ทิ่มเครื่องเสร็จนะ ขี่รถบุกน้ำออกไปหลาดพี่น้อง มันยังมีน้ำอยู่บนถนนทางเข้าบ้านบ่าว มาครับทุกคน มันได้แรงอกพี่น้องเออ แกงใส่ใบราเนี่ยมันหอมดีจริงพี่น้อง แกงพริก กุ้งแห้งร้อน ไปตาในหลาดสวัสดิ์กูกว้างวันนี้ ปลาสดๆ พี่น้อง เนื้อมันหวานนะ แกงพริก บ่าวปรุงรสแค่เกลือ น้ำปลาพี่น้อง ปลาหมอก็มีพี่น้อง ตัวสวยเต้านะ แต่ว่าขี้คร้านทำก้างพี่น้อง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาแหยงหรือลูกปลากด <laughs> ตัวมันใหญ่นะ อยู่ว่าเป็นปลาแหยงกะ แม่ให้ไหมนี่ ผักใบไม่ค่อยมีนะ ผักหน่อหมดเลย ข้างบ้านน้ำท่วมหมดพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวค่อยเติมพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนกินข้าวให้อร่อยกันนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม